ติวสอบนักวิชาการสาธารณสุขวันละหนึ่งข้อ วันนี้โจทย์ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ข้อแรก ให้คำปรึกษาและประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ ข้อ 2 ออกคำสั่งเรียกบุคคลมาสอบข้อเท็จจริง ข้อ 3 เสนอแผนต่อคณะรัฐมนตรี ข้อ 4 กำหนดนโยบายการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดต่อ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ก่อนว่าคณะกรรมการชุดนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ คณะกรรมการชุดนี้ทำหน้าที่หลายบทบาทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำหนดนโยบาย เรื่องของพิจารณาแผน ให้ความเห็นต่อรัฐมนตรี ให้คำปรึกษาและประสานงานกับหน่วยงานรัฐเอกชน ติดตามประเมินผลการดำเนินงานของรัฐ อนุมัติหลักเกณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับการจ่ายชดเชย การตั้งคณะกรรมการวิชาการต่างๆเนาะ แล้วก็การปฏิบัติงานอื่นตามที่กฎหมาย หรือตามที่ครม.มอบหมายให้นะคะ หรือเราจะจำง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คณะกรรมการโรคติดต่อที่เขาปฏิบัติ นั่นก็คือการทำงานในลักษณะของเชิงนโยบาย เชิงนโยบายและให้คำปรึกษา เขาจะไม่ลงปฏิบัติหน้างานเอง แต่เขาจะมักจะออกนโยบายนู่นนี่นั่นออกมา ให้หน้างานไปปฏิบัติ ซึ่งหน้างานคือใคร เวลาที่เขาถามเรื่องของอำนาจหน้าที่ เขาก็จะเอาอำนาจหน้าที่ของคนอื่นเนี่ยมาแทรกด้วย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรู้ว่าแล้วคนอื่นล่ะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อย่างอันนี้สิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะคะ เรามีคณะกรรมการทำงานในเชิงนโยบายให้คำปรึกษาแล้ว และเรามีผู้ปฏิบัติ ภาคปฏิบัติก็คือเจ้าพนักงานนี่แหละ เจ้าพนักงานทำอะไรบ้าง เจ้าพนักงานควบคุมโรคนี่ เขาเรียกให้บุคคลมาให้ถ้อยคำแจ้งข้อเท็จจริงส่งเอกสาร หรือเข้าตรวจสอบพาหะอาคารหรือสถานที่ต่างๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติ อันนี้คือปฏิบัติ ทีนี้ย้อนกลับไปที่โจทย์ของเราเมื่อกี้ เราทราบแล้วว่าอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ คือทำงานในลักษณะของเชิงนโยบาย และให้คำปรึกษา เขียนพอไหมนี่ ต่อไปมาไล่ดูช้อยทีละข้อกัน ข้อแรกเขาบอกว่าหน้าที่คือการให้คำปรึกษาและประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ อันนี้ชัดเจนเลยให้คำปรึกษา อันนี้คือหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อ ต่อไปข้อ 2 ออกคำสั่งเรียกบุคคลมาสอบข้อเท็จจริง อันนี้คือการปฏิบัติ การปฏิบัติเป็นอำนาจหน้าที่ของใครคะ ของเจ้าพนักงานโรคติดต่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อ ดอกจันไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูช้อยข้อถัดไปเผื่อมีอะไรที่ครอบคลุมกว่านี้เนาะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าเสนอแผนต่อคณะรัฐมนตรี อันนี้ก็ทำงานในลักษณะของเชิงนโยบายให้คำปรึกษา อันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ ข้อ 4 กำหนดนโยบาย อันนี้ชัดเจนเลย กำหนดนโยบายการเฝ้าระวังโรคติดต่อ ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ